โอเค มาสาHAT MONDAY ของเราในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามีแจกสติ๊กเกอร์ไลน์กันเหมือนเดิมนะครับสำหรับคนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกันในวันนี้นะ เป็นยังไงบ้างกับการเปิด เทอมที่ผ่านมา 1 สัปดาห์นะครับ เป็นไงงานเยอะไหมการบ้านเยอะไหมนะครับ พิมพ์มาบอกกันหน่อยนะฮะ โอเคนะ เดี๋ยว วันนี้ เป็นวันจันทร์นะ เข้าใจว่าน้องๆทุกคนน่าจะ ติดเรียนอะไรอย่างนี้กันด้วยแหละใช่ไหมมีใครหยุดไหมฮะวันนี้ เดี๋ยววันนี้ topic ที่เราจะคุยกันนะครับ ก็คือ เรื่องของผู้ว่าคนใหม่ของกรุงเทพมหานคร เดี๋ยวมาอัปเดตกันเรื่องสถิติต่างๆ ว่าทำไมเขาถึงเป็นผู้ว่าที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์นะฮะ เดี๋ยวรอเพื่อนเข้ามานะครับ โอเค เดี๋ยวพี่เริ่มไปก่อนเลยเลยกันอย่างนี้เนี่ย ก่อนอื่นนะครับ กติกานะครับ เรามีการแจกสติ๊กเกอร์ไลน์ของสาศึกษาเหมือนเดิมเลยนะ เหมือนเดิมเลยนะ พี่เอามาให้ดูนะ ทุกวันนี้คือเมื่อก่อนเนี่ยแชร์ให้ดูแค่ ครึ่งนี้เนาะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าสติ๊กเกอร์ที่ทำมาเนี่ยมันมีประมาณ 24 คำนะครับ เดี๋ยวพี่แจกให้น้องเนี่ยฟรีๆเลยนะฮะสำหรับคนที่เข้าร่วมกิจกรรม ในไลฟ์นี้นะ เดี๋ยวเรามีประกาศของคนที่เข้าร่วมกิจกรรมในไลฟ์ที่แล้วด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็แจกนะแจกทุกไลฟ์นะฮะ เป็นสติกเกอร์ไลน์นะครับ อันเดียวนะครับ อันใหม่ล่าสุดอันเดียวนะครับ ของสถานศึกษาตอนนี้เป็นเวอร์ชัน1นะครับ มีอยู่ 24 คำนะ ก็สามารถที่จะไปใช้กับเพื่อนๆได้เลยนะฮะกติกา ง่ายๆเลยนะครับ ช่วยบอกนโยบายของผู้ว่าชัชชาติด้านการเรียนนะครับ มาหน่อยนะครับ อย่างน้อย 2 นโยบายนะ คือผู้ว่าชัชชาติเนี่ยตอนนี้นะครับเขามีนโยบายเนี่ยประมาณ 214 ข้อนะ 214 ข้อนะ แต่ว่ามีด้านการเรียนด้วยอยู่ประมาณ 28 นะถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับ ขอบอกมาหน่อย 2 ข้อนะครับ อย่างน้อย 2 ข้อนะ แล้วเดี๋ยวใคร พิมพ์มานะครับ เดี๋ยวเราให้เลยสติ๊กเกอร์ไลน์อันนี้ไปนะครับ โอเค เดี๋ยวมาทวนอีกทีนึงอ่ะ ประกาศรางวัลของสัปดาห์ก่อนนะครับ สัปดาห์ก่อนเนี่ยเรา คุยเรื่องของการตั้งเป้าหมายเรื่องของการตั้งเกรดเนาะ ก็มีน้องเข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับ กับเพจเรามากมายนะ ก็คนที่ได้รางวัลจากสัปดาห์ก่อนนะครับ ก็คือน้องสุการดานะครับ แล้วก็นามสกุลขึ้นต้นด้วยตัว J นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าน้องเห็นตัวไลน์นี้นะครับ ก็ให้ ทัก inbox มานะครับ หาเพจสถานศึกษา เดี๋ยวพี่จะส่งสติกเกอร์ไลน์ให้น้องนะครับ เดี๋ยวเรา add ไลน์แล้วก็เดี๋ยวส่งสติกเกอร์ไลน์ให้น้องไปนะครับ โอเคนะ สำหรับคนที่เข้ามาในวันนี้นะครับ ก็ อยากได้สติกเกอร์ไลน์ ก็คือทำตามกติกานี้เลยนะครับ บอกนโยบายของผู้ว่าชัชชาติมาหน่อยด้านการเรียนนะครับ อย่างน้อย 2 นโยบายแล้วเดี๋ยวเราจะให้สติกเกอร์ไลน์อันนี้ไปเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวพี่ไปไวๆเลยนะครับ อันนี้ก็ประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือสมุดวางแผนการเรียนนะครับ แถมฟรีนะ เป็นคอร์สเรียนดีตลอดชีวิตนะครับ ตอนนี้พี่ลงไปแล้วประมาณ 3 บทเรียนนะครับ เรามีทั้งหมด 7 บทเรียนหลัก และก็ 2 บทเรียนพิเศษนะครับ 2 บทเรียนพิเศษเนี่ยจะเป็นบทเรียนที่จะบอกนะครับชีวิตตั้งแต่ วัยมัธยม วัยมหาลัยเลยว่าน้องจะต้องเจออะไรบ้าง และอีกบทเรียนหนึ่งก็คือเรื่องของการหาเงินนะครับในโลกของความเป็นจริง คือว่า น้องจะได้รู้ก่อนที่ตัวเองจะเรียนจบเลยว่าการหาเงินทั้งหมดเนี่ยมันมีวิธีการแบบไหนบ้างในการที่เราจะสร้างเงินหรือว่าหาเงินมาได้นะครับ เดี๋ยวพี่ใส่ลงไปในคอร์สนี้เลย เพราะว่าพี่ไม่อยากให้น้องแต่ละคนมีปัญหาในเรื่องของว่า เรียนดีแล้วยังไงนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยคอร์สนี้สมุดเล่มนี้นะครับ เพียงเล่มเดียวน้องจะได้ทั้งการเรียนดี และก็หาเงินเป็นได้ด้วยนะครับ คือมันต้องดีทั้งชีวิตทางด้านการเรียน และก็ชีวิตทางด้านการเงินเนาะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าเนื้อหาเลยนะครับ เรื่องของผู้ว่าชัชชาตินะครับ ผู้ว่าที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับ โอเค ผู้ว่าที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับ ก็เพิ่งนะประกาศผลอย่างเป็นทางการนะ น่าจะเป็นทางการแล้วดิพี่ไม่แน่ใจนะ แต่น่าจะเป็นทางการเพราะเขาเพิ่งนับคะแนนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ที่เราไลฟ์กันอยู่เนี่ย ก็คือนะเป็นทาง ชัชชาตินะครับ คุณชัชชาตินะครับ ได้เป็นผู้ว่าของกรุงเทพมหานครไทย ไม่แน่น้องๆคนไหนนะครับ เป็น FC ท่านหรือเปล่า หรือติดตาม ได้ติดตาม ของ การเลือกลงเลือกตั้งผู้ว่าไหม ส่วนตัวพี่เนี่ยอินมากนะ ต้องบอกไว้ก่อน เอ้ย เดี๋ยวนะ กล้องพี่เป็นอะไร ทำไมมันมีความกระตุก มันร้อนเลย มีความกระตุกนิดหน่อย เอ้ย เกิดอะไรขึ้น โหดูดิพลังของผู้ว่าแรงมากนะฮะ คือพี่แค่เอาขึ้นจอนี่คือแบบ กระตุกอะ่ะ เอ้ย โห ของจริงอะ่ะ ของจริง ตอนนี้ ไปแล้ว ไปแล้วกล้องฉัน โห อ่ะ ไม่เป็นไรครับ คือเราต้องรับพลังของ โอ้โห ดูดิ หนักเลย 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 โอ้โห นี่ไลน์นี้รุนแรงมากนะครับ ทำยังไงดีวะเนี่ย เฮ้ย คุมไม่อยู่แล้วครับ คือ เดี๋ยว เอาใหม่ เอาใหม่ พี่ปิดกล้องก่อน คือหนัก หนักอะ หนักมากครับตอนเนี้ย คุมไม่อยู่แล้ว เกิดเหตุ ขัดข้องนะครับ อ่ะ เป็นไรพี่จำเป็นต้องปิดกล้องก่อนไปเลยนะครับ เกิดเหตุขัดข้อง เพราะว่าเอา ภาพของ คนที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ขึ้นมาแล้วเหตุการณ์ กล้อง error เลยนะฮะ โห เอาจริงว่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ เรากลับมาได้ไหม เรากลับมาได้ไหม โอ้สาหัสศึกษายังแบบ ไม่สู้นะฮะไม่สู้เลยจริง เอ้าพี่กลับมาแล้วนะฮะโหเมื่อกี้โดนโจมตีอย่าง รุนแรงนะครับนี่น้อง สุกันดานะครับเข้ามาแล้ว นะ น้องอย่าลืมทัก inbox มาที่เพจนะครับได้รางวัลสติ๊กเกอร์ไลน์จากครั้งก่อนไปนะครับผมทักมานะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนี่นะครั้งก่อนที่เราเล่นในสาหัสMonday กันนะครับไลฟ์กันนะครับน้องเป็นคนที่ได้รางวัลนะฮะอย่าลืมทักพี่มาด้วยนะโอเคไหมแล้วก็คนที่เข้ามาใหม่ตอนนี้นะครับอยากได้สติ๊กเกอร์ไลน์ของศึกษานะครับ ลองบอกนโยบายของผู้ว่าชัชชาตินะครับด้านการเรียนนะครับอย่างน้อย2นโยบายเดี๋ยวพี่ แอบใบ้ให้นิดนึงนะครับจะรู้นโยบายได้ไงนะครับน้องพิมพ์ไปเลยชัชชาติใน Google นะครับ ลิงก์แรกเลยเป็นเว็บไซต์ของเขาเลยนะครับเดี๋ยวพี่มีให้ดูด้วยว่าเป็นยังไงบอกมา2ข้อนะครับแล้วเดี๋ยว สุ่มนะครับคนที่ได้รางวัลในสัปดาห์หน้านะครับผม โอเคนะ มาต่อนะครับโอเคกล้องเรากลับมาปกตินะครับหลังจากที่เมื่อกี้แบบ ไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่ แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับเดี๋ยวไปต่อเลยนะครับ มาดูผลคะแนนนะครับจากการเลือกตั้งใน เมื่อวานนะครับเกิดอะไรขึ้นมานะครับ คนไปเลือกเนี่ยทั้งหมดเนี่ยน้องอาจจะไม่เห็นตัวเลขนะครับแต่ว่าผู้มีสิทธิ์เลือกทั้งหมดเนี่ย ในกรุงเทพมหานครนะประมาณ4,400,000 คนนะครับไปใช้สิทธิ์จริงๆเนี่ยอยู่ประมาณ2,600,000 คนนะครับชัชชาตินะครับได้ที่1คุณชัชชาติเนี่ยได้ที่1นะครับได้คะแนนไปแบบว่า สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ตอนนี้นะฮะอยู่ที่ประมาณ 1,386,215 คะแนนเสียงนะครับจากตัวเลขนี้ที่พี่แคปมานะไม่รู้มันอัปเดตเพิ่มเติมหรือเปล่าครับรองลงมาก็คือทางพี่เอนะฮะของพรรคประชาธิปัตย์นะครับแล้วก็คุณวิโรจน์นะครับของก้าวไกลนะเหลื่อมกันอยู่ประมาณ เกือบ 1,000 คะแนนนะครับ ก็คืออันนี้คือเขตในกรุงเทพนะนี่แผนที่กรุงเทพนะ ถ้าใครชนะเขตไหนเขาก็จะเอาสีของเขตนั้นนะขึ้นมาแต่ว่าน้องสังเกตไหม นะครับมันเขียวทั้งหมดเลยเขียวทั้งหมดอันนี้คือเขาเรียกว่าแบบชนะแบบขาดลอยจริงใช่ไหมเอาอีกแล้วโอ้โหกล้องโดนโจมตีแล้วนะครับ โอ้โห หนักมากไลฟ์มาตลอดไม่เคยมีปัญหาอย่างนี้นะอันนี้แรงมากเลยจริงพี่ ว่าพี่ต้องแบบปิดแล้วแหละปิดกล้องแล้วแหละโอ้โห อ่ะเพื่อให้มันแบบดำเนินการต่อไปได้นะครับพี่ขออนุญาตปิดกล้องและพี่ไลฟ์แบบไม่ต้องใช้กล้องแล้วนะตอนนี้นะครับ คือ พลัง รุนแรงเหลือเกินนะฮะ โอเคไปต่อนะครับ ทำไมถึงบอกว่าแข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับลองมา ดูตัวนี้นะครับตัวนี้ อันนี้เป็นจาก The Standard นะครับต้องบอกเลยว่าภาพที่พี่เอามาต่างๆเนี่ยคือพี่เอามาจากเพจอื่นนะครับเพราะว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยยังไม่มีความสามารถที่จะ ทำอินโฟกราฟิกหรือทำข้อมูลมาไลฟ์กับน้องๆได้ทันนะครับวันนี้ต้องแบบขออนุญาตทางเพจอื่นๆนะครับเอาภาพมานะครับแล้วก็มาเล่าให้กับน้องๆมาแชร์น้องฟังนะครับก็เนี่ยเดี๋ยวให้เครดิตทุกคนเลยนะครับที่พี่เอาภาพมานะ ก็คือ เนี่ยปี 2565 นะครับตอนนี้ก็คือคนที่ได้ คะแนนสูงสุดและชนะไปนะครับก็คือได้คะแนนเสียงไป1,300,000 คะแนนนะครับก็คือมากกว่าจากการเลือกตั้งครั้งก่อนเมื่อประมาณ9ปีที่แล้วนะครับก็คือทางหม่อมหลวงสุขุมพันธ์นะครับที่ได้ไป 1.2 ล้านนะครับอันนี้ก็คือว่าได้เยอะสุดในประวัติศาสตร์แล้วนะครับทุบสถิติใหม่เลยนะครับของทางคุณชัชชาตินะฮะ เนี่ยถ้าย้อนไปดูนะคือคะแนนมันขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะแล้วก็มี drop ลงไปบ้างแต่ว่ารอบนี้คือเยอะจริงเยอะแบบเยอะมากๆเลยอะฮะ เดี๋ยวนะพี่ยังอยากกลับมาอยู่นะพี่ไม่รู้ว่าพี่ยังจะไหวไหม อ่ะ กลับมาอีกทีหนึ่งกลับมาอีกทีเดี๋ยวเรารีบไลฟ์รีบจบเลยเลยว่ะรู้สึกว่า <laughs> กล้องจะแบบไม่ไหวแล้วนะครับ โอเค นี่ก็เป็นภาพที่เขาไปทำงานนะครับวันนี้วันแรกเลยนะที่จริงๆยังไม่ได้แต่งตั้งอย่างเป็นทางการนะครับก็เริ่มทำงานเลยนะเหมือนทำงานตั้งแต่ประมาณ ตี 5นี่ก็เริ่มแบบว่าสตาร์ทวอร์มร่างกายไปจ็อกกิ้งก่อนแล้วก็ช่วงบ่ายๆนะครับก็ เนี่ย tag team ทางคุณวิโรจน์จากพรรคก้าวไกลนะครับออกไปดู เรื่องของคลองนะคลองน้ำนะเริ่มทำงานและในวันนี้ ฟิตมากฟิตมากจริงๆนะฮะ ลองมาดูประวัติผู้ว่าท่านนี้ดูนะครับตอนนี้ทาง คุณชัชชาติเนี่ย สิทธิพันธ์นะครับผู้ว่าราชการเป็นคนที่17ของกรุงเทพมหานครนะเป็นผู้ว่าราชการของกรุงเทพมหานครคนที่17นะครับ อายุนะฮะอายุตอนนี้56 ปีนะครับชื่อเล่นนะชื่อเล่นเนี่ยพี่เพิ่งรู้ชื่อเล่นของท่านไม่นานนะครับก็คือชื่อทิพย์ ชื่อทิพย์ พี่ก็เรียกเราก็เรียกกันตลอดว่าชัดชาติชัดชาตินะครับไม่คิดว่าอย่างน้อยแบบชื่อเล่นน่าจะต้องชื่อชาติหรือชื่อชัดอะไรอย่างเงี้ยชื่อทิพย์ก็แปลกดีแต่ต้องบอกว่าอันนี้ที่พี่ฟังมาจากรายการนึงเขาบอกว่าเขา มีฝาแฝดนะเนี่ยชื่อพี่ ฉันชายนะครับอ่านผิดขออภัยนะฉันชายนะชื่อพี่คนนี้ชื่อทัว นะครับไม่รู้ว่าเป็นพี่หรือเป็นน้องนะครับชื่อทัว แต่ว่าตอนนั้นน่ะคือเหมือนว่าทางคุณแม่เขาตั้งท้องตอนที่ไปฮันนีมูนกันก็เลยตั้งชื่อว่าทัวแล้วปรากฏว่าเป็นแฝดนะปรากฏว่าเป็นแฝดกันก็เลยเป็น ทัวแล้วก็เป็นทิปขึ้นมานะครับทางคุณชัชชาติก็เลยชื่อทิปนะชื่อเล่นนะชื่อเล่นนะฮะ ประวัติเจ้าของฉายานะครับ รัฐมนตรีที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีต้องบอกว่าเมื่อประมาณรัฐบาลก่อนหน้านี้นะครับก็เคยเป็นรัฐมนตรี คมนาคมมั้งนะครับคมนาคมนะฮะแล้วก็มีมีมเนี่ยเห็นไหมที่แกแต่งตัวเนี่ยครับไปเหมือนจะใส่บาตรนะฮะก็เลยแบบ ทำมีมออกมานะ คนก็เลยเรียกว่าแบบแข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีนะฮะการศึกษานะครับป.ตรีนะวิศวกรรมโยธาของจุฬานะครับแล้วก็ป.โท นะเรียนวิศวกรรมโครงสร้างนะครับจากสถาบันเทคโนโลยีแมนซานชู เชตนะครับอันนี้คือ MIT ก็คือมหาวิทยาลัยแบบ ประมาณระดับโลกอ่ะต้นๆนะอันดับต้นๆของโลกนะครับ MIT ก็คือโหดอยู่อะโหดอยู่นะครับแล้วก็มีป.เอกด้วยนะป.เอกที่อิลลินอยส์นะครับ ถือว่าจัดการเรียนคือสุดมากนะครับ ผลงานที่ผ่านมาเคยเป็นอาจารย์ นะครับของคณะวิศวกรรมจุฬาแล้วก็เป็นผู้ช่วยอธิการ ฝ่ายจัดการทรัพย์สินจุฬานะครับเป็นรัฐมนตรีคมนาคมแล้วก็เหมือนจะเป็น CEO บริษัท Q House Q House ก็คือบริษัทที่ทำ พัฒนาอสังหาพัฒนาบ้านขายอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็เคยเป็นกรรมการบริษัทโฮมโปรแล้วก็ Land and House ด้วยนะฮะ ก็โอ้ประวัติการทำงานแน่นมากนะฮะไลฟ์สไตล์ให้ความสำคัญจากการจัดสรรเวลาตื่นประมาณตีสามโอ้โหตื่นตีสามสุดมากออกกำลังกายอ่านหนังสือเข้านอนประมาณ 4 ทุ่มนะครับ อันนี้ก็คือไลฟ์สไตล์ของทาง ผู้ว่าคนใหม่ของเรานะ มีอะไรอีก ผลงานเส้นทางการเมืองก็คือเคยเป็นช่วยงานที่ผ่านมาอันนี้ของผู้จัดการออนไลน์นะครับอินโฟกราฟิกอันนี้ของผู้จัดการออนไลน์ นะฮะขออนุญาตให้เครดิต ทาง ผู้จัดการออนไลน์นะครับ โอเค คล้ายๆกับที่เล่าไปเมื่อกี้เนาะ เอ้าเป็นรัฐมนตรีนะครับที่มีสติกเกอร์ไลน์เป็นของตัวเองด้วยนะครับชัชชาติบุรุษผู้แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีนะครับ เนี่ยมีเพื่อนพี่หลายคนมีสติกเกอร์ไลน์ของเขานะ น่าจะเป็นรัฐมนตรีคนเดียวที่ผ่านมานะที่แบบว่ามีสติกเกอร์ไลน์เป็นของตัวเองนะครับใครน้องๆคนไหนเป็น FC ทางคุณชัชชาตินะก็ลองเอามาใช้ดูนะครับแต่ก็อย่าลืมของสาศึกษาด้วยนะครับเอามาใช้ด้วยนะ มีสติกเกอร์ไลน์เป็นของตัวเองด้วย โหดจัดนะฮะโหดจัด อันนี้ก็คือเว็บไซต์ของทาง คุณชัชชาตินะครับที่พี่บอกไปอ่ะคือเราสามารถไปดูนโยบายของเขาได้หมดเลยในเว็บไซต์นี้นะเนี่ยมีทั้งหมด214นโยบายแน่นมากนะครับมีทั้ง เรื่องของความปลอดภัยความสร้างสรรค์สิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจการเดินทางสุขภาพโครงสร้างเรียนดีแล้วก็บริหารจัดการนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากได้สติกเกอร์ไลน์ ของสถานศึกษาในไลน์นี้นะครับเนี่ยน้องเข้าไปดูนโยบายเรียนดีเนี่ยที่เขามีทั้งหมด28นโยบายนะครับเอามาพิมพ์ลงในนี้อย่างน้อย2นโยบายนะครับแล้วเดี๋ยวเราสุ่มแล้วก็แจกสติกเกอร์ไลน์ให้น้องในไลน์หน้านะครับไลน์นี้มีคนได้ไปแล้วนะฮะสติกเกอร์ไลน์ของศึกษานะ ก็คือน้องสามารถเข้าไปดูได้เลยนะ นี่เป็นเว็บไซต์ที่พี่คิดว่าเจ๋งมากนะครับ พี่ก็เพิ่งได้ดูมาไม่นานนี้เองนะฮะ เนี่ยดูดิ ก็เขาทำมีเป็น map เลยนะ เป็น map ปัญหารายเขตเลยนะ คือตอนนี้มีเรื่องที่รอร้องเรียน รอรับเรื่องนะครับ อยู่ประมาณ 25 แล้วก็ เรื่องที่แบบส่งงาน รอส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยประมาณแบบพันแล้วก็มีแก้ไขไป1นะครับ อันนี้คือเขาทำตั้งแต่ก่อนที่เขาจะลง สมัครผู้ว่าอีกนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกัน เข้าใจว่าน่าจะมาติดตามแล้วก็ ส่งข้อมูล ถ้าเกิดว่าในพื้นที่ใครที่อยู่กรุงเทพนะ ส่งพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยให้ข้อมูลให้กับทาง เพจของหรือเว็บไซต์ของคุณชัชชาติได้เลยนะครับอะไรเงี้ยกล้องพี่โดนโจมตีแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราไปต่ออีกนิดนึงใกล้จบแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูนโยบายเรื่องของการ เรียนดีบ้างนะฮะเรียนดีบ้างโอ้โจมตีหนักมาก เรียนดีเนี่ยมีแบบ เยอะอ่ะ28 นโยบายนะครับแล้วก็มีอันนึงที่น่าสนใจนะก็คือเนี่ย after school program นะเรียนเล่นหลังเลิกเรียนนะครับ ไหนดูหน่อยรายละเอียดมีอะไรบ้างก็คือเขาบอกว่า กิจกรรมเนี้ยทำมาเพื่อแบบว่าเขาปัจจุบันเนี่ย คือทางการเรียนการสอนของโรงเรียนนะครับในกรุงเทพเนี่ยประมาณจะสิ้นสุดเนี่ยตั้งแต่ประมาณช่วงบ่าย แล้วก็ส่งให้ผลให้นักเรียนเนี่ยต้องอยู่ที่โรงเรียนต่อและหากิจกรรมทำระหว่างรอผู้ปกครองเพราะว่าผู้ปกครองเนี่ยกว่าจะเลิกงานก็คือช่วงเย็นเนาะ 5-6 โมงเนี่ยมันไม่สอดคล้องกันมันไม่แมทกันเขาก็เลยทำ โปรแกรมเนี่ย after school ขึ้นมานะครับอันนี้เป็นนโยบายหนึ่งนะน้องๆคนไหนที่อยากจะตอบลงมาในนี้ก็ได้เลยนะครับ พี่อยากกลับมาอีกรอบเดี๋ยวนะ นโยบายก็คือว่า เขาก็อยากจะทำเนี่ย ตัวอย่างกิจกรรมเนาะมีอะไรบ้างก็คือจะรับอาสาสมัครเนี่ยทางคนที่สนใจอยากดูแลนักเรียนนะครับกิจกรรมในโรงเรียนมีอะไรบ้างมีการดูแลนักเรียนดูแลเรื่องของการบ้านหลังเลิกเรียนดูแลเรื่องของการจัดสอนฝึกซ้อมด้านกีฬามีการจัดสอนดนตรีศิลปะและทักษะทางเลือกอื่นๆนะครับพี่มองว่าอันนี้ก็เป็นนโยบายที่น่าสนใจด้านของการเรียนนะครับถ้าเกิดว่า เขาทำมามันต้องทำอยู่แล้วแหละเพราะว่าแกได้เป็นผู้ว่านะครับก็ต้องติดตามผลงานต่อไปนะฮะ อ่ะ น่าจะประมาณนี้นะครับโอเคเรื่องของผู้ว่าน่าจะประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้วันนี้นะครับทุกไลฟ์ของ SAHAT MONDAY นะครับ ก็อยากจะมา แจกของให้น้องๆนะครับอันนี้ก็คือเป็นสติ๊กเกอร์ไลน์ของพี่นะครับกติกาก็คือบอกนโยบายของทางผู้ว่าชัชชาติอย่างน้อยด้านการเรียนมาหน่อยนะครับ2นโยบายแล้วเดี๋ยวข้างหน้าเรามาแจกกันเลยนะครับ โอเคนะ ต้องบอกเลยว่าระหว่างการไลฟ์เนี่ยน้องสามารถที่จะถามนะครับเรื่องของปัญหาการเรียนได้ตลอดเวลานะครับในรายการนี้นะแล้วเดี๋ยวพี่ก็จะตอบไปเลยนะครับก็พยายามคิดว่า วันจันทร์เนี่ยเป็นวันที่ทุกคนแบบว่าห่อเหี่ยวการเรียนมาสุดเพราะเราเพิ่งหยุดมาไม่นานเนาะก็เลยตั้งใจเนี่ยทำตัวสาหัสมันเดย์นี้ขึ้นมาเพื่อพูดคุยกับน้องๆแบบเรียลไทม์นั่นแหละ แต่ว่าเวลาอาจจะไม่มากเท่าไหร่พี่ก็ต้องหาคอนเทนต์หาเนื้อหานะครับมาเตรียมมาเล่าให้น้องๆฟังด้วยซึ่งใครที่ไม่ทันในไลฟ์ก็สามารถไปฟังย้อนหลังใน YouTube ของสถานศึกษาได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนาะฝากนะครับ สมุดวางแผนการเรียนสถานศึกษา Planner นะครับ สมุด1เล่มแถมฟรีนะครับคอร์สเรียนดีตลอดชีวิตนะครับเป็นคอร์สที่มีทั้งหมด7เนื้อหาหลักนะครับเรื่องของการเรียนแล้วก็2เนื้อหาพิเศษเรื่องของการ บทสรุปนะครับชีวิตมัธยมแล้วก็การเตรียมเข้ามหาวิทยาลัยแล้วก็เรื่องของการหาเงินหาทองด้วยนะครับ ก็สำหรับ SAHAT MONDAY รอบนี้น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับใครน้องที่ได้รางวัลก็อย่าลืมทักมาที่เพจของพี่เนาะแล้วก็ นะครับ ปิดท้ายไปด้วยภาพของผู้ว่าที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับก็ยังไงก็ ฝากกรุงเทพไว้กับท่านด้วยนะครับก็คือแน่นอนว่าคนกรุงเทพส่วนใหญ่นะครับก็คงไว้วางใจนะครับชนะแบบขาดลอยอย่างนี้เราก็ให้กำลังใจเชียร์แล้วก็สนับสนุนนะครับก็คือให้สนับสนุนนะครับในเมื่อ ท่านเสียสละขึ้นมาแล้วเราก็ต้องให้กำลังใจต่อไปนะครับก็สำหรับไลฟ์ในวันนี้น่าจะประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากฟังย้อนหลังใน YouTube นะครับแล้วก็ติดตามเพจสถานศึกษา ไว้ในช่องทางต่างๆที่เรามีด้วยนะครับสำหรับวันนี้น่าจะประมาณนี้สวัสดีครับ